กลับเข้ามาคุยกันต่อในช่วงนี้นะคะ อย่างที่เราคุยกันไปแล้วนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดอีกหนึ่งมุมมองของนักลงทุนส่วนบุคคลค่ะ ที่มีการออกไปลงทุนในต่างประเทศแล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมุมมองของการลงทุนเชิงเน้นคุณค่า พี่บอลภาคภูมิ ศิริหงษ์ทองอยู่กับเราตรงนี้แล้วพี่บอลสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เบรกแรกเราเกริ่นกันไปแล้วเนาะพี่ป๋องเนาะว่าพี่บอลเนี่ยเขาเป็นนักลงทุนแนว
ใช่แล้ว
VI
อืม
แต่ว่า VI ในเมืองไทยเนี่ยเริ่มที่จะหมดยุคทองลงไปแต่จริงๆมันก็ยังมีอยู่
<laughs>
มันก็ยังมีพื้นที่ที่แบบมีโอกาสอยู่
ใช่ใช่ก็จะต้อง selective มากขึ้น
selective มากขึ้นนะคะ แต่พี่บอลก็เริ่มออกไปเต็มตัวเนี่ยที่เวียดนาม แล้วตอนนี้ก็กำลัง explore หลาย ๆตลาดเพิ่มเติมกันด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
คะก็เลยอยากให้พี่บอลเนี่ยมาเป็นหนึ่งในคนที่มาแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราได้ฟังกันละกันว่าสำหรับนักลงทุนทั่วไป
อืม
แล้วอยากออกไปข้างนอกอ่ะ
อืม
มันโอเคขนาดไหน มันมีความยากลำบากความท้าทายหรือโอกาสที่รออยู่มหาศาลขนาดไหนใช่ไหมคะพี่อติคะ
ใช่ครับอยากจะเรียนถามคุณภาคภูมิครับว่าทำไมต้องลงทุนในต่างประเทศด้วย
อืม
อืม
โดยเฉพาะตัวที่เป็นหุ้นในต่างประเทศ
อืม อืม
ครับก็
อืมอืม
นะครับ
จริงๆอย่างการลงทุนเนี่ยคือด้วยการลงทุนในแนว value investing เนี่ยก็คือว่าเรามองหาหุ้นที่ ได้เขาเรียกว่าซื้อ discount เป็นหุ้นที่มีการเติบโตของกำไรใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
อืม
คุณค่าเพิ่มขึ้นมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกๆปีในขณะที่ซื้อในราคาที่ไม่แพงเกินไปแต่ว่า
อ่ะ
อืม
กลายเป็นว่าตลาด ในเมืองไทยเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันค่อนข้างแพงแล้วเนาะใช่ไหมถ้าเราเทียบหุ้นไทยใน
อืม
อืม
sector เดียวกันคุณภาพพอๆกันเนี่ยกับต่างประเทศเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วว่าด้วยความที่สภาพคล่องในประเทศไทยมันเยอะมาก
อืม
ค่ะ
แล้วก็ตลาดคนไทยอาจจะบู๊มากนะ
อ่าอ่าอ่า
valuation ก็ค่อนข้างแพงก็เลยเริ่มมองหาโอกาสในการลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็จริงๆก็ดูไว้หลายที่แล้วก็เริ่มมาเห็นที่ตลาดเวียดนามเนี่ยประมาณสักปี 2013 ที่เริ่ม
ค่ะ
อืม
ศึกษา
อืม
แล้วรู้สึกว่าโอ้ของมันถูกมาก
อืมอืม
นะครับเราสามารถหาหุ้นในคุณภาพที่ใกล้เคียงกันในราคาที่อย่างเมืองไทยอาจจะ PE 25 เท่า
ค่ะ
ในเวียดนามอาจจะ PE แค่ 7 เท่า
อืม
yield 10%
อืม
แล้วก็มี earning growth สัก 20-30%ต่อปี ในขณะที่คุณภาพของกำไรก็ไม่ได้ต่างกันมากอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยเราแบ่งเงินส่วนหนึ่งไหมไปลงทุนในประเทศเวียดนาม
อืม ค่ะ
แล้วก็
อืม
รู้สึกว่าพอสุดท้ายลงไปเสร็จได้รู้จักกับยิ่งได้ไปเจอการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยที่เราคิดละมันชัวร์แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเพิ่มค่อยๆเพิ่มสัดส่วนลงไป
อืม
ในขณะที่เมืองไทยก็ยังลงทุนอยู่
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะต้องเลือกมากขึ้น
อืมณ
ครับ
ปัจจุบันสัดส่วนการลงทุนของพอร์ตต่างประเทศกับพอร์ตในเมืองไทยของพี่บอลเป็นยังไงบ้าง
ประมาณ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ประมาณสักครึ่งครึ่งได้ก็ครึ่งที่เวียดนาม50%ที่เวียดนามแล้วก็50%ที่เมืองไทย
ครึ่งครึ่ง แต่คำถามเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราได้ยินเรื่องของโอกาสการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยเรารู้สึกว่าโอเคมันมีโอกาสเยอะก็จริงแต่มันตามมาด้วยความเสี่ยงเยอะแยะมากมาย
ใช่แล้วก็กลัวอีกว่าเนื่องจากมันอยู่นอกบ้านเรา
อืม
ใช่ใช่
เรา
อืม
ครับ
จะควบคุมความเสี่ยงตรงนี้ยังไงครับ
อืม อืม
คือจริงๆผมต้องบอกก่อนว่าในสำหรับนักลงทุนทั่วๆไปที่ฟังอยู่เนี่ยมันการลงทุนในต่างประเทศมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
นะครับแล้วก็แล้วแต่บริบทของแต่ละคนด้วยหลายคนที่ไม่มีเวลาอย่างผมเหมือนเป็น
อืม
active investor เต็มตัวมีเวลาที่จะไป
อืมอืม
ศึกษาหุ้นนะครับแล้วก็ลงทุนไปเจอกับผู้บริหารอย่างน้อยปีหนึ่งผมไป
อืม
3-4 ครั้งในการที่จะไปเจอผู้บริหารใน
ค่ะ
อืม
เวียดนามเนี่ย
อืม
ก็จะว่าไปก็อาจจะเป็น รายบุคคลแต่ทำงานเหมือนสถาบันถูกไหมครับมัน
อ่า
อืม
ค่อนข้าง active แล้วก็
ค่ะ
สำหรับนักลงทุนทั่วๆไปเนี่ยด้วยความที่ท่านอาจจะไม่มีเวลาในการที่จะไปดูแลขนาดนั้น
อืม
อาจจะใช้กลยุทธ์แบบผมอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันนอกจากเรื่องหุ้นเรื่องการเข้าถึงข้อมูลแล้วเนี่ยมันยังมีประเด็นเรื่องของค่าเงิน
ใช่
เรื่องของเศรษฐกิจอีก
อืม
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยหลายคนลง
มันก็เป็นความเสี่ยง
ซึ่งใช่ความเสี่ยงด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับมันก็
อืมอืมอืม
อืม
เหนื่อยขึ้น
เออ
จริงๆไปตอน 2013เนี่ยผมนึกขึ้นเร็วๆได้นะตอนนั้นเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยพีคพอดีเลยนะ
ค่ะ
1,650
ใช่ครับใช่
อืม
ช่วงประมาณเดือนเมษาพฤษภาใช่ไหมมีเรื่อง
ใช่ใช่ครับ
QE tapering แล้วก็เป็นช่วงที่รู้สึกว่าแพง
ครับครับ
อืม
ช่วงนั้นตลาดเวียดนามก็เริ่มที่จะ
ใช่ใช่ใช่
เรียกว่ายังถูกอยู่
ค่ะ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีที่มีการสวิชออกไปจากช่วงที่ราคาหุ้นค่อน
อืม
ก็
ข้างแพง
แต่ว่ากว่าจะสวิชออกไปจริงๆก็ประมาณปลายปี 2014อะครับเพราะว่าวันไปเสร็จตอนแรกเนี่ยที่ทุกคนกังวลนะครับพอพูดถึงเวียดนามเนี่ยถ้ามองภาพไปสัก3ปีที่แล้วเนี่ยทุกคนจะกังวลเรื่องค่าเงิน
อืม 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 ใช่
วิกฤตค่าเงิน
ก็แบบ
ยังยัง
ดอง
เพราะว่า
ยังหลอนอยู่เนอะเพราะมันเพิ่งผ่านมาไม่นานอืม
ใช่ใช่ ทุกคนก็ แล้วก็เงินเฟ้อก็ค่อนข้างแรงมากใช่ไหมครับแล้วก็แต่ว่าจุดที่ผมเริ่มกล้ามั่นใจแล้วก็คือเราเช็คตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆอย่างแล้วว่าค่าเงินเริ่มนิ่งแล้วแล้วก็เงินเฟ้อเริ่ม
ใช่ใช่ อืม อืม
in control แล้ว
อืม
นะครับในขณะที่ประเด็นที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของเวียดนามคือดอกเบี้ยเงินฝากดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยมันเริ่มอยู่ในเทรนด์ที่ขาลงแล้ว
อืม
ครับ
จาก10กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็ลงมาเรื่อยๆตอนนี้ดอกเบี้ยเงินฝากsaving
อืม
เนี่ยก็ประมาณสัก6%ได้ละ
ค่ะ
อืม
มาพอมันลงมากลับกันราคาหุ้นก็
อืม
มีมูลค่าสูงขึ้นครับ
อืม
อืม
เหมือนช่วงนั้นเป็นช่วงที่พอดีผมก็ได้มีโอกาสไปกับคุณบอลนะไป
อืม
ค่ะ
ช่วงบุกเบิกเหมือนกันนะฮะก็เข้าใจว่ารัฐบาลเองก็พยายามด้วยคือพยายามพุชแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจของเวียดนามก็ดีขึ้นดีขึ้น
อืม พยายามพุชเต็มที่ ใช่ใช่ครับ
ซึ่งเข้าใจว่าบริษัทหมายถึงว่าประเทศอย่างลักษณะแบบนี้ส่วนสำคัญเลยคือนโยบายต้องนิ่งถูกไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้ตรงเรื่องนโยบายเองเนี่ยสมมติว่าเราเป็นนักลงทุนบุคคลหรือนักลงทุนรายย่อยเนี่ยเราจะไปเข้าใจเราจะไป
อืม
ศึกษาเรื่องพวกนี้เนี่ยมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
คำว่านโยบายเนี่ยจะต้องมองหลายอย่างครับคือ
อืม
มุมหนึ่งก็คือเรื่องของ เขาเรียกว่า investment theme
อืม
อืม
ถูกไหมครับว่าอย่างนโยบายหลักๆเนี่ยมันจะมีผลต่อหุ้นที่เราเลือกในการลงทุนใช่ไหมครับอย่างเวียดนามเนี่ยมันก็อาจจะมีธีมหลักๆก็คือFDI
ครับ อืม ครับ
อืม
นะครับรายได้ของคนชั้นกลางที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็รวมธีมของอาจจะเป็น export
อืม
ที่โตอาจจะมี infrastructure ในเรื่องระบบโลจิสติกในประเทศทั้งหมดอย่างเงี้ยครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้เราสามารถเป็นนโยบายที่มันไม่ได้เปลี่ยนอยู่แล้วล่ะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
แต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องระวังก็คือเรื่องความมีเสถียรภาพทางด้านการเมือง
ครับ
นะครับอย่างตลาดหุ้นเวียดนามในช่วงต้นปีเนี่ยโอ้โห
อืม
มีการเปลี่ยนถ่ายผู้นำพอดีนะ
อื
อืม
ครับช่วงที่เปลี่ยนนายกนะครับช่วงนั้นคือทุกคนคิดทุกคนมั่นใจมากว่าคนเดิมแน่นอนเพราะคนนี้
ม ครับ
ค่ะ
เขาอยู่มานานแล้วยังไงก็ต้องอยู่ต่อ
อืม ครับครับ อืม
พอสุดท้ายเปลี่ยนเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาหุ้นลงกันกระจาย
อืม อืมอืม
เออ
ทุกคนก็ตกใจว่าเป็นโอ้โห
อืม อืมอืม
น่ากลัวมาก
คุณบอลทำยังไงตอนนั้นเป็นอยู่เมืองไทยลงไปเวียดนาม
โอ้ตอนนั้นผมอยู่ฮานอยพอดี
เอออยู่ฮานอยด้วย
อ๋อ
<laughs> เปิดดูโอ้ยเกิดลงทุกวันเลยแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องทำใจแต่ว่าเราก็เริ่มเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคนต่างชาตินะครับเรา
<laughs> เออ เออ
ค่ะ
อืม
ก็ถามคน local คน local ก็ มีมุมมองที่ต่างกันใช่
อื
อืม
ไหมครับแล้วสุดท้ายเนี่ยผมรู้สึกว่า
ม
แต่ด้วยความที่เขาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ก็อาจจะสุดท้ายก็อาจจะเปลี่ยนตัวผู้นำเองแต่นโยบายก็ยังเหมือนเดิม
อืม
อ่
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลาย
า
ม
เป็นว่านโยบายมันยังมีความต่อเนื่อง
อื
พอนโยบายมีความต่อเนื่องในการทำงานของทีมทำงานจริงๆก็ยังไปได้เรื่อยๆมันก็ยัง
ม ไม่ได้เปลี่ยนมากนัก
ไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ
อืมก็แสดงว่าจริงๆคือเราต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วภาพของการเมืองเนี่ย จริงๆแล้วมันจะเปลี่ยนแล้วมีผลกระทบ
อืม
กับภาพเศรษฐกิจที่แท้จริงหรือเปล่า
ใช่ ซึ่ง ณวันนี้รู้แล้วว่าไม่เปลี่ยนแต่ณวันนั้นก็นึกไม่ออกเหมือนกัน
อืม เออ
<laughs> ก็
คือผมว่าตรงนี้เป็นจุดยากนะเพราะ
กล้ากลัวกลัว
ใช่
ใช่ใช่ครับ
ว่าผมว่าท่านผู้ชมเองก็โหไปเวียดนามประเทศที่บางทีเข้าใจยากแล้ว
อืม อืม
ใช่ใช่
ลงทุนไปแล้วต้องคัดลอสเลยไหมฮะหรือ
อืมอืม
ก็คงไม่ครับเพราะมันขายไม่ค่อยได้
ว่าซื้อเพิ่ม
<laughs> สภาพคล่องมันน้อย
<laughs>
อันนี้พี่ติเข้าใจดีใช่ไหมคะ
แต่ว่าเธอถ้ามองผมลงทุนเวียดนามผมมองว่าอย่างน้อยเนี่ยระยะเวลาในการหวังผลผมอย่างน้อย5ปี
อืม
แล้วก็หวังถึง10ปีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันยังไม่ถึงจุดที่เราจะขายเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ขายหุ้นเลยยกเว้น
อืม
ค่ะ
เกิดกรณีเจอ fraud หรือเจออะไรพวกนี้ครับ
อืมอันนี้เป็นข้อจำกัดเลยไหมหรือว่าเป็นเรียกว่าคำนิยามเลยไหมว่า
อืม
value investing เนี่ยเราต้องถือหุ้นไปสักระยะหนึ่งอย่าเพิ่งตื่นเต้นมากไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
คือด้วยความที่อย่างเมืองไทยอะครับเวลาเราลงทุนเนี่ยตัวผมเองลงทุนเนี่ยการเข้าถึงข้อมูลมันทำได้เยอะใ
อืม
อืม
ช่ไหมครับแล้วก็เวลาเราลงทุนเนี่ยเราก็กล้าที่จะลงทุนในสัดส่วนที่มีนัยสำคัญกับพอร์ตเยอะๆตัวหนึ่งเกิดอะไรขึ้นเราก็ขายได้ทัน
ครับ อืม ครับ
ในขณะที่เวียดนามเนี่ยหนึ่งคือความมั่นใจ
อืม
มันต่างกันแล้วการ
อืม
อืม
ถึงแม้โอเคไปเจอละแต่เราก็ยังไม่ค่อยรู้ใจเขาเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ลงเราก็ทำให้เราลงได้น้อยตัวละ
อืม
การที่ ลงได้เปอร์เซ็นต์สัดส่วนที่น้อยเนี่ยทำให้เรามีหลายตัวในพอร์ต
ครับ ครับ
การจะสวิชหุ้นเนี่ยมันก็จะทำได้ลำบากขึ้น
โอเค
อืม
ครับ
อืม
คือเรียกว่าเวลาที่เราออกไปนอกตลาดที่เราคุ้นชินแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องใช้วิจารณญาณมากขึ้นการติดตามข้อมูลมากขึ้นเพื่อแยกให้ออกว่าอะไรมันจะเป็นแค่
อืม อืม
noise หรืออะไรมันคือการเปลี่ยนแปลง่
ใช
เชิงพื้นฐานที่มันจะกระทบกับการลงทุนของเราจริง
ไม่และอีกอย่างหนึ่งคือการลงทุนในประเทศแบบนี้คือ ความไม่แน่นอนคือความแน่นอน
ค่ะ
คือโดนแน่เกิดขึ้นแน่นอน
ก็คือ คือมันเกิดแน่ๆใช่ไหม
<laughs> ต้องทำใจตั้งแต่แรกแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันโดนแน่มัน somehow แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การกระจายตัว diversification เนี่ยสำคัญมาก
อืมอืม
อืม
portfolio management สำคัญมากเพราะว่า
ค่ะ
อืม
พอถึงจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าโอเคล่ะถ้าอีกสัก 3 ปี 5 ปี ผมอาจจะกล้าลงทุนหุ้นตัวหนึ่ง 20%ของพอร์ต 30%ของพอร์ตแต่ว่าคงยังไม่ใช่วันนี้
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของว่าโอเคมันคือการกระจายความเสี่ยงการจัดบริหารเขาเรียกว่าportfolio management ของเราให้ดีด้วยเนี่ยนะคะในขณะเดียวกันเวลาที่เรามองเป็นในมุมมองของนักลงทุนลงไปเนี่ยมันหมายความว่า
ครับ
universe ของการสร้าง portfolio ของเรามันก็ต้องใหญ่ขึ้นสิจากเดิมที่เรามีแค่ตลาดหุ้นไทยแต่ตอนนี้อย่างพี่บอลดูตลาดเวียดนามมากขึ้นดูตลาดสิงคโปร์มากขึ้นเรามีวิธีในการเข้าไป explore โอกาสต่างๆ แล้วเอามาเปรียบเทียบกันอย่างไร เพราะว่าเราเริ่มมีตัวเลือกแล้วนี่ เราไม่ใช่แค่ถูกจำกัดเหมือนกับแต่ก่อนที่
ใช่ใช่
อืม
ผ่านมา พี่บอลมีวิธีพิจารณาการลงทุนที่เปลี่ยนไปบ้างไหมคะ หลังจากที่มี universe มากขึ้นแบบนี้
คือแรกสุดเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าที่โน่นเนี่ยมีหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เราสนใจไหมใช่ไหมครับอย่างผมก็สนใจกลุ่มพวก
ค่ะ
consumer พวกอะไรค้าปลีกใช่ไหมครับหรือหุ้นที่มันมีความเราเข้าใจได้สัมผัสได้ใช่ไหมครับซึ่งที่เวียดนามมันยังมีไม่เยอะ
อืม อ่า อืม ค่ะ
อืม
เราก็เริ่มดูจากตรงนั้นก่อนใช่ไหมครับแล้วก็หลายๆตัวที่เราไปเจอหุ้นเวียดนามเนี่ย
อืม
สุดท้ายเราก็จะกลับมาเทียบกับหุ้นที่เมืองไทย
ครับ
ว่าเอออันไหนมันน่าลงทุนกว่ากันนะ
อืม อืม
อืม
ครับอย่างบางกลุ่มอย่างแบงก์อย่างเงี้ยส่วนตัวผมมองเมืองไทยอาจจะยังถูกกว่า
อืม ค่ะ อ่า
อืม
อาจจะ growth ไม่เยอะเท่าแต่ก็ยังโอเค
อืม อืม
อย่างเราก็อาจถ้างี้เราก็อาจจะไม่ได้ไปสนใจที่เวียดนาม
อืม
ค่ะ
แต่หุ้นอย่างค้าปลีกบางตัวช่วงที่ผมลงทุนยัง
อืม
PE 10 ต้นๆ
อืม
growth ยัง
อืม
25%อยู่
เออเออเออ
อืม
แล้วก็ยิว 5-6%อย่างเงี้ยครับ
เออบ้านเรานี่ PE 30-40 เท่า
อืม
ใช่ใช่มันพอมันเป็นแบบนี้เสร็จแล้วก็เฮ้ยอย่างเงี้ยน่าสนใจ
อืมคือ
แต่
อืม
แสดงว่าเกิดการเอามาเปรียบเทียบกันอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน
อันนี้คือณจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับพอ
ค่ะ
อืม
หลังๆเนี่ยเราก็ต้องเริ่มหาข้อมูลแล้วก็คือการลงทุนในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่เป็น frontier market อย่างเวียดนามเนี่ยการมี
ค่ะ
network ของ information เนี่ยสำคัญใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มแล้วเอาอ่านจาก
อืมอืมอืม
research ตามโบรกเกอร์ต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มหาอาจจะใช้ระบบเป็น
อืมอืมอืม
screening และ
ค่ะ
อืม
stock screening ในการที่เข้ามาช่วยเพื่อที่
อืม
อืม
จะหาไอเดียในการลงทุน
อืมหาเพื่อนเวียดนามหรือ
อืม
มา
หาภรรยาเวียดนามไหมพี่ติ๊ก
โอ้น่าสนใจเหมือนกันครับ
อ่า เออเออเออ
<laughs>
อันนี้อาจจะได้ explore โอกาสการลงทุนแปลกๆได้มากขึ้น
อ่าจะได้รู้เขาเริ่มมี
เออ
local insight
ใช่ใช่
แถมรู้ภาษาเวียดนามอย่างรวดเร็ว
ถูกต้องผู้หญิงเวียดนามสวยนะ
ใช่
ใช่ครับ
ถูกปะคะเออมีเสน่ห์คุณพี่ดูนั่งเงียบกันหมดเลยอะ
เออ เออ คราวนี้ผมว่ากลับเราเปลี่ยนจากเวียดนามไปนิดนึงไหมครับเพราะว่าจริงๆวันนี้เรามาในงานของสิงคโปร์ด้วย
อันนี้ อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
อยากจะถามเหมือนกันว่านอกเหนือจากเวียดนามแล้วแล้วตลาดถัดไป
อืมจริง
อืม
ที่คุณบอลกำลังเรียกว่าสกรีนอยู่นะฮะหรือว่าไป
อืม
ครับ
ลงทุนแล้วก็แล้วแต่มีตลาดอะไรเพิ่มอีกไหมฮะ
คือจริงๆผมต้องยอมรับว่าด้วยความที่ผมไม่ได้มีทรัพยากรเยอะ
อืม
ค่ะ
นะครับไม่ได้ว่าเป็นกองทุนมีทีมงานใหญ่โตเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเลือกตลาดที่เราสามารถ
อ่า
เขาเรียกว่าสู้เขาได้
อืม
อืม
ใช่ไหมครับถ้าอย่างอเมริกาในเลิกคุยเลยสำหรับผมรู้สึกว่า
มีความพร้อม อืม
ยังไงตลาดเขา efficient มากแล้วการเข้าถึงข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเขาน่าจะทำได้ดีกว่าเรา
ครับ ครับ
อืม
ใช่ไหมครับจีนก็น่าสนใจแต่ก็รู้สึกว่ามัน
ครับ
competitive
อืม
นั้นเนี่ยโจทย์พอสุดท้ายก็ nail down มาอยู่เนี่ย AEC นี่แหละอาเซียนนี่
ค่ะ
อืมอืมอืม
แหละก็คือเริ่มจากไทยไปเวียดนามนะครับแล้วก็
อืม
จริงๆ อย่างพวก lower AEC ก็น่าสนใจใช่ไหมสิงคโปร์
อืม ครับ ครับ
อืม
อินโด ฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับแล้วก็ต่อไปในอนาคตก็อาจจะเป็นพม่า
ครับอืม
ค่ะ
ที่คิดว่ามี potential ครับ
อืมอื ม
อย่างวันนี้เองพี่บอลก็ได้รับเชิญนะคะมาเป็นหนึ่งในนักลงทุนที่เข้าร่วมฟังข้อมูลของบริษัทจดทะเบียนสิงคโปร์ที่ทาง
ครับ
Maybank เชิญมาเหมือนกัน
อืม
ลองเข้าไปฟังดูแล้วเนี่ยแล้วก็จากที่พี่บอลได้ทำการบ้านมาก่อนเนี่ยคิดว่าสิงคโปร์ตลาดสิงคโปร์เองเนี่ยมันน่าสนใจสำหรับนักลงทุนไทยมากน้อยขนาดไหนและในมุมไหนยังไงบ้างคะพี่บอล
คือจริงๆ สิงคโปร์ต้องยอมรับนะครับว่าเขาเป็น financial hub เลยของ region นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเครื่องมือทางการเงินคนที่ถือว่าโอ้โหล้ำมากนะ
อืม อืม อ่า
อืม
product ที่เขาขายก็ล้ำมากนะ
อืม
ใช่
ครับ
อืม
อย่างเขายกตัวอย่าง REIT นะครับ
อืม
อืมอืมอืม
มีถ้าจำไม่ผิดเท่าไหร่30กว่ากอง
อืมใหญ่ใหญ่
อ่า
เกือบ 40กองใหญ่ที่สุดมากโอ้
ที่สุด ใหญ่ที่สุดใน
choice เยอะมาก
เอเชียอืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ดูแล้วก็ราคาก็ยังไม่ได้แพง
อืม
อืม
yield ก็อาจจะ 5 6 7 8% ใน
ค่ะ
อืม
range ที่ค่อนข้างสูงเลย
อืม
ในขณะที่ถ้าเราไปดูไส้ในเนี่ยมีการกระจายตัวของสินทรัพย์ค่อนข้างดี
อืม
อืม
ผมเชื่อว่าอย่างอันนี้แน่นอนผมคิดว่าสิงคโปร์ค่อนข้างเด่นเลยในการที่จะเป็นเขาเรียกว่าหายิว
อืม
อืม
อยากได้ที่
Search for yield
search for yield
อืม
ในยุคนี้
ซึ่ง ในขณะที่ถ้าสังเกตหุ้นพวก REIT หรือว่า property fund ที่เมืองไทยเนี่ย valuation ค่อนข้างแพง
ค่ะ
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ตัวเลือกมันน้อยแล้วก็
ใช่
อืม
คน search for stable income ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
สภาพคล่องก็น้อย
ใช่ไหมครับสภาพคล่องก็น้อยสุดท้ายราคาก็อูบางทีเราดูเราก็ตกใจเหมือนกัน
อืม
อืม
อู้ขึ้นไปขนาดนั้นได้ไงใช่ไหมครับ
อืม อืมอืม
แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะยังพอมีหุ้นที่เป็น small cap บางตัวที่มันอาจจะยังมี
อืม
growth potential
ค่ะ
อืม
สิงคโปร์เนี่ยมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับเพราะว่าเขามีไทยกับทางจีนที่ค่อนข้างความใกล้ชิดเนาะ
ใช่คล้ายกัน
อืม
เราก็คล้ายกัน
มีความคล้ายกันเยอะอืม
อืม
ภาษาเรื่อง
วัฒนธรรมอะไรหลายๆอย่าง
วัฒนธรรมครับพฤติกรรมผู้บริโภคหรือแม้ว่า
อืม อืม
อืม
รสชาติชอบอาหารก็ชอบคล้ายๆกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมอืม
มันก็จะมีบริษัทสิงคโปร์หลายๆบริษัทที่ไปลงทุนในประเทศจีน
อ
อืม
แล้ว
ืม
แบรนด์ของสิงคโปร์เนี่ยต้องยอมรับก็ประเทศก็ทำแบรนด์มาดี
ค่ะ
อืม
ก็พอไปในประเทศจีนคนก็ยอมรับว่าโอ้เป็นของมีคุณภาพเป็นของพรีเมียม
อืม
อื
เออเออ
ม
มันก็
จริงๆมันก็กลายเป็นอีกหนึ่งมุมมองเหมือนกันเนาะว่าการเลือกลงทุนในสิงคโปร์มันไม่ใช่เป็นที่ขอบเขตของประเทศสิงคโปร์เท่านั้น
อืม
ใช่
แต่มันเหมือนเป็น
อืม
channel เหมือนที่พี่ป๋องบอก
อืม
channel ในการทั้งตัวของ Product ทางการเงินเองแล้วก็
อืม
channel ที่จะไป expand หรือขยายตัวในตลาดอื่นๆ
ใช่
ใช่ครับ
ต่อไปในอนาคตด้วย
เพราะว่าสิงคโปร์เองก็เป็นบริษัทที่เป็นนักลงทุนนะคือบริษัทเขาเองก็เป็นนักลงทุน
ใช่ ใช่
ที่
ใช่
ใช่
จะไปลงทุนในประเทศอื่นๆนะเหมือนเราเข้าไปที่เดียวก็ได้โอกาส
อืม อืม อืม
สำหรับหลายๆที่ด้วยเหมือนกัน
แล้วก็เหมือนกับเขาก็จะมี tie มี connection อยู่ในเมือง
ค่ะ
อืม
จีนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการลงทุนในเมืองจีนสำหรับเขาเป็นเรื่องง่าย
อืม
แล้วอย่างพี่บอลเอง
อืม
plan ที่จะศึกษาการลงทุนในสิงคโปร์เพิ่มเติมหรือว่าจะมีการเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในสิงคโปร์เนี่ยมากขึ้นขนาดไหนคะหลังจากนี้
คงดูเป็นตัวครับก็คืออาจจะมีทุนที่
อืม
ด้วยความที่หุ้นที่ผมลงทุนเนี่ยจะค่อนข้างอยากลงทุน
ค่ะ
small cap ที่อาจจะเติบโตได้ดี
ค่ะ
อืม
ก็อาจจะมีบางตัวจะเป็น อะไรที่เป็นแฟรนไชส์หรือมีแบรนด์ที่แข็งแกร่งเนี่ยแล้วสามารถไปลงทุนแล้วก็
อืม
คนชอบอยู่แล้วเอาแค่ว่าเปลี่ยน
ค่ะ
อืม
จากที่สิงคโปร์ไปเปิดที่เมืองจีนคนก็ซื้ออย่างเงี้ยครับแบบนี้มันก็จะมีโอกาสในการลงทุน
อืมอื ม อ่าก็อาจจะ
มากขึ้น
อืม
เป็นคล้ายๆกับ chain restaurant ทั้งหลายซึ่ง
ใช่ใช่ครับ
อืม
สิงคโปร์ตอนนี้ก็มีเยอะมาก
แข็งแกร่งนะครับ
อ่า
ในตัวสิงคโปร์เองอ่ะมันค่อนข้างอาจจะอยู่ในช่วงอิ่มตัวแล้วนะ
ค่ะ
อืม
นิ่งๆการเติบโตไม่ได้เยอะแต่ว่าพอเราไปดูแบรนด์ของสิงคโปร์ที่ไปลงที่ต่างประเทศนะครับ
อืม อืม
อืม
โอ้หลายๆแบรนด์ถือว่าประสบความสำเร็จมาก
อืม
อืมนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นมุมมองนะคะของนักลงทุนแนวเน้นคุณค่าที่ตอนนี้เองสำหรับตลาดต่างประเทศมันก็เหมือนเป็นประตูเปิดสู่โลกกว้างให้เรามีทางเลือกสำหรับการ
ครับ
ๆใช่
ลงทุนได้มากยิ่งขึ้นหน้าที่ของนักลงทุนต่อไปนี้ก็คือต้องทำการบ้านมากขึ้น
อืม
ใช่ครับ
อืม
ทำการบ้านในเชิงลึกยิ่งขึ้นแล้วก็มาเปรียบเทียบกันว่าเออโอกาสที่ไหนมันน่าสนใจมากกว่ากันแล้วก็คุ้มค่าความเสี่ยงมากกว่ากันนั่นเองวันนี้ต้องขอบคุณพี่บอลด้วย
อืม
ครับ
นะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับนักลงทุนของเราขอบคุณมากเลยค่ะพี่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
บอลคะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ